คนเบียดเบียนวัด ขัดขวางพระ หรือทำร้ายพระศาสนา เอารัดเอาเปรียบพระเณร โกงกินเงินวัด หรือทำอะไรตามใจชอบของตน ไม่ดูพระเณร ย่อมได้รับผลทั้งนั้น กว่าที่จะพ้นวิบากกรรมนั้นมา โอยนานแสนนาน โอวาทธรรมหลวงปู่จามมหาปุญโญ วันนี้จะเล่าเรื่องของคนที่ใช้วัดเป็นช่องทางในการหากินกันค่ะ นายพลหรือว่าลุงพลเนี่ย เมื่อสมัยที่ยังหนุ่มยังแน่นเนี่ย เป็นคนหล่อเหลาเอาการ เป็นที่หมายปองของสาวๆ สาวแก่แม่ม่ายหลายคนเนี่ยจับจองกัน แต่ว่าลุงพลแกมีคนรักอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่ตัวเองรัก ก็ทำให้ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยต้องผิดหวังไปตามๆกัน ลุงพลเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อย เงินเดือนสมัยเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถึงพันบาท ราคาทองคำสมัยนั้นเนี่ยบาทหนึ่งแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น คนแต่งตัวโกโก้หรือว่าชุดสีกากี เงินเดือนเนี่ยยังน้อยกว่าช่างตัดผมอย่างลุงชัยซะอีก เพราะว่าช่างตัดผมตามใต้ร่มไม้ หรือที่เรียกกันว่าลมโชยเกษาเนี่ยยังได้เงินไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าหกสิบ บาท เวลานั้นตอนเกษียณอายุราชการได้รับเงินเดือนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาท จากนั้นลุงพลก็หันหน้าเข้าหาวัด ไปเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ จนกระทั่งสัปเหร่อตัวจริงเสียชีวิตลง แกก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นสัปเหร่อแทน แล้วศพแรกที่แกได้ทำเองก็คือสัปเหร่อคนเดิมนั่นแหละ นอกจากจะเป็นสัปเหร่อแล้ว ยังได้รับการมอบหมายจากพระในวัด ให้ทำหน้าที่อีกหลายตำแหน่งรวมทั้งการเป็นคณะกรรมการวัดด้วย เมื่อได้เป็นคนของวัดอย่างเต็มตัว ผลประโยชน์ต่างๆก็ตามมา โดยเฉพาะงานศพ นอกจากจะได้เงินจากทางเจ้าภาพแล้ว ก็ยังมีพวกพวงหรีดแล้วก็ของเชิงบาท ของถวายพระ ที่สามารถเอาไปขายแลกเงินได้อีกด้วย เงินที่ได้มาจากการเอาของเหลือจากงานศพไปขายนั้น ส่วนหนึ่งลุงแกก็จะถวายพระอีกส่วนหนึ่งก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่ก็มีที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มีงานศพเนี่ย ไม่ว่าจะตั้งอยู่ที่บ้านหรือว่าที่วัด แกจะเป็นธุระในการจัดหาพระไปสวดพระอภิธรรม แล้วก็จะนิมนต์เฉพาะพระในสายของตัวเองเท่านั้น ทำให้พระรูปอื่นๆเนี่ยต้องอดกัน เพราะว่าการไปสวดหรือว่านิมนต์อื่นใดก็ตาม มันหมายถึงจตุปัจจัยที่พระจะได้รับแล้วก็มาแบ่งให้กับลุงพลทุกครั้ง เรื่องนอกวัดหรือแม้แต่ในวัดนั้นก็ไม่มีใครรู้เรื่องทั้งหมดหรอก แต่ก็มีบางเรื่องที่คิดว่าแกทำไม่เข้าท่าเข้าทางเอาซะเลย แต่บางครั้งก็โจ่งครึ่มชนิดไม่กลัวบาปกรรมเลยทีเดียว บางคนก็หลุดปากออกมาว่าเป็นเรื่องที่น่าเกลียดซะด้วยซ้ำ แกเคยพูดคุยกับคุณปัญญาผู้เล่าเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะว่าคุณปัญญาน่ะเป็นคนไม่มีพิษมีภัยกับใคร ยิ้มง่ายอารมณ์ดี เป็นคนขี้เกรงอกเกรงใจคน แล้วคุณปัญญาเนี่ยเคยออกปากยืมเงินสัปเหร่อตั้ง ห้าพัน มาแล้ว แล้วแกก็รีบจัดการให้ในวันนั้นเลย ดอกบาทเดียวก็ไม่เอาอีกต่างหาก ลุงพลเป็นพ่อม่าย เมียตายตั้งแต่สาว แกเลี้ยงลูกสามคนโดยที่ไม่หาเมียใหม่ แล้วลูกสามคนของแกก็ได้ดิบได้ดีกันทั้งนั้น โดยเฉพาะลูกคนโต ทราบมาว่าเป็นปลัดอำเภออาวุโส อยู่แถบจังหวัดชายแดนแถบฝั่งแม่น้ำโขง มีอยู่วันหนึ่งเขาเอาศพเข้ามาที่วัด เพื่อจะตั้งบำเพ็ญกุศล ลุงพลทราบข่าวก็รีบออกจากบ้านตรงไปที่ศาลาตั้งศพทันที เมื่อพบว่าเป็นศพที่มาจากที่อื่น แล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็เรียกร้องเอาจากญาติคนตายเป็นเงินก้อนหนึ่ง เพื่อจะนำไปจัดซื้อข้าวของ ซึ่งเจ้าภาพก็ควักให้ เพราะว่าถ้าไปซื้อเองมันก็จะยุ่งยากอยู่พอสมควร ไปซื้อที่ไหนก็ไม่รู้ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลุงพลหายไปไม่นานก็กลับมาพร้อมกับข้าวของบางอย่าง ที่ห่อหุ้มมาเป็นอย่างดี ซึ่งทั้งหมดก็ได้มาจากกุฏิพระนั่นแหละ ไม่ได้ไปเอามาจากที่ร้านหรอก เงินก้อนนั้นก็ยังอยู่ในกระเป๋าของลุงพลไม่ได้แบ่งให้พระรูปไหนทั้งสิ้น พอตกเย็นก็ไปนิมนต์พระในสายของตัวเองมาสวดอภิธรรม แล้วก็บอกกับทางเจ้าภาพว่าให้ใส่ซองซองละสองร้อย ทางเจ้าภาพก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ให้มากกว่านั้นอีกด้วย เพราะว่าเขาว่าเป็นคนมีฐานะอยู่พอสมควร ศพนั้นตั้งอยู่ถึงห้าคืน แล้วพระที่มาสวดอภิธรรมกับฉันเพลก็ล้วนแต่เป็นพระในสายของลุงพลที่สลับกันมา รูปไหนให้เปอร์เซ็นต์มากหน่อยก็จะได้มาฉันเพลแล้วก็สวดพระอภิธรรมด้วย แต่ส่วนมากแล้ว พระที่มาสวดพระอภิธรรมจะเป็นรูปเดิมที่เคยมาฉันเพลแล้วทั้งนั้น แล้วก็การนิมนต์มาฉันเพลทางเจ้าภาพก็ต้องถวายจตุปัจจัยด้วย จนกระทั่งถึงวันเผา ลุงพลก็ให้ทางเจ้าภาพเขาจัดเตรียมเชิงบาตรแต่เช้า เพราะว่าถ้าเตรียมตอนสายมันจะไม่ทัน ตอนแรกเจ้าภาพก็บอกว่าจะออกไปหาซื้อของเอง เพราะว่าซื้อมาบ้างแล้วในบางส่วน แต่ลุงพลกลับบอกว่าที่ซื้อมาแล้วนั่นน่ะ ให้ถวายพระที่วัดไป แล้วก็ให้ไปซื้อชุดสำเร็จรูปแทนแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ทางเจ้าภาพก็เกิดความเสียดาย เพราะถ้าซื้อเพิ่มก็คงแค่ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้น แต่ก็ขัดไม่ได้ก็ยอมเชื่อที่ลุงพลสั่ง ให้เงินไป สามพันห้าร้อย บาทตามที่ลุงพลประเมินให้ ลุงพลออกทางประตูใกล้ศาลาศพแล้วก็เข้าทางประตูหลังวัด จากนั้นก็ไปขนเอาข้าวของที่เป็นพวกบาตรในห้องเก็บของใต้กุฏิพระ โดยมีพระกับเณรช่วยกันขนคนละไม้คนละมือจนเต็มรถสามล้อ จากนั้นก็กลับมาที่ศาลาตั้งศพ โดยทางเจ้าภาพก็ไม่ได้จับผิด เพราะว่ามัวแต่ต้อนรับแขกที่ทยอยกันมาเรื่อยๆ งานนี้ลุงพลรับไปเต็มๆ เพราะว่าการถวายเชิงบาตรนั้นถือเป็นการถวายให้กับทางวัด และลุงพลจะเอาของกลับไปขายให้กับร้านค้าขาประจำในราคาที่ถูกกว่านิดหน่อย ครั้นเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ใช่แค่ครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองเท่านั้น แต่มีมาให้เห็นกันบ่อยๆ หากไม่ใช่พระเณรรู้เห็นเป็นใจแล้ว คงทำไม่ได้แน่ จะว่าไปแล้วพระเณรเองก็ทำไม่สมควร แต่ท่านก็คงไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็เพราะว่าลุงพลเนี่ยแกเป็นคนเก่าคนแก่ แล้วแกก็เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการทั้งหมดเนี่ย พระก็เลยต้องเกรงใจแก หลังจัดงานศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีการเรียกร้องค่าแรง ค่าน้ำค่าไฟในระหว่างที่มีการตั้งศพเป็นเงินอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งที่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตศรัทธา แล้วแต่ใครจะบริจาคช่วยเหลือทางวัด ซึ่งทางเจ้าภาพก็รู้ดี แล้วก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันอยู่แล้ว คืนนั้นลุงพลกลับบ้านแล้วก็อาบน้ำเตรียมเข้านอนตามปกติ เพราะว่าจะต้องลุกแต่เช้ามืดไปจัดเตรียมรวบรวมเถ้ากระดูกให้กับเจ้าภาพ ลุงพลออกอาการร้อนดิ้นแทบทั้งคืนคืนนั้น บางช่วงงีบหลับไปก็ฝันร้าย ฝันว่าภูตผีปีศาจมาทำร้ายตัวเอง ลุงพลบอกว่าเขาบอกว่าตอนแรกน่ะเห็นเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไป ก็เห็นหน้าเห็นตาชัดเจน แต่ใบหน้าของคนคนนั้นน่ะคือใบหน้าของคนตาย ซึ่งแกเคยเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพก่อนจะเลื่อนเข้าเตาเผานั่นเอง แกสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายเอากลางดึก คาถาที่ร่ำเรียนมาทั้งหมดใช้ไม่ได้ผล จนต้องออกจากบ้านตรงไปที่วัดอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับถูกภูตผีปีศาจบังคับให้ไป หลังจากออกจากบ้านได้ประมาณครึ่งทาง ก็พบแก๊งกวนเมืองกลุ่มหนึ่ง มีแต่วัยรุ่นกำลังห้าวทั้งนั้น พวกมันเห็นลุงขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวก็เลี้ยวมากวดไล่ แล้วหนึ่งในนั้นก็เอาเท้าถีบรถของลุงพลจนล้มทั้งรถทั้งคน ลุงพลเองก็ออกปากด่าไปถึงบรรพบุรุษของแก๊งกวนเมือง แล้วเวลานั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ก่อนที่แก๊งวัยรุ่นจะร้องแล้วก็พากันหลบหนีไป เดชะบุญที่กระสุนลูกนั้นมันโดนเข้าแค่ใบหูซ้าย หากวิถีกระสุนเบนมาทางขวาอีกนิด มีหวังเจาะกลางแสกหน้าเป็นผีเฝ้าถนนไปแล้ว แกไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก ตามเนื้อตามตัวมีร่องรอยถลอกเท่านั้น ก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความในตอนนั้น เพราะอยากจะไปที่วัดมากกว่า เมื่อไปถึงวัดก็ตรงไปที่ประตูโบสถ์และอธิษฐาน คล้ายกับถูกบังคับให้พูดไปอย่างนั้น ไม่ไกลกันนักปรากฏภาพของคนตายเป็นร้อยเป็นพัน ที่พากันโห่ร้องจนอึงคะนึง แกเนี่ยอกสั่นขวัญผวาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็ให้สัญญากับภูตผีเหล่านั้น ว่าแกจะไม่ทำอย่างนี้อีก จะไม่ทำอย่างที่เคยทำอีกแล้ว ทุกวันนี้ลุงพลยุติบทบาทการเป็นสัปเหร่อแล้วค่ะ แต่ว่ายังคอยช่วยงานวัดช่วยงานพระอยู่บ้างเป็นบางครั้งบางคราว เนื่องจากแกชราภาพมากแล้วนั่นเอง วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า คนเบียดเบียนวัด ขัดขวางพระ หรือทำร้ายพระศาสนา เอารัดเอาเปรียบพระเณร โกงกินเงินวัด หรือทำอะไรตามใจชอบของตน ไม่ดูพระเณร ย่อมได้รับผลทั้งนั้น กว่าที่จะพ้นวิบากกรรมนั้นมา โอ้ย นานแสนนาน โอวาทธรรมหลวงปู่จามมหาปุญโญ